ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียมันเกิดขึ้นทุกวัน somsa มาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ somsa จะมา adapt คุณอรัญญาคะเปิดพัดลมให้ช่างซ่าหน่อยเร็ว เนี่ยค่ะ คือลูกค้าก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณว่าเสื้อตัวเนี้ย เป็นแบบนะคะเสื้อเทควันโดเด็กนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเขาจะติดตัวมาแล้วสวมเลยนะคะเทควันโดเนี่ยค่ะ แล้วคอประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้นี่ตัวแบบนะคะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นมัดอย่างเงี้ย ผู้ปกครองอยากได้แบบนี้นะคะ แบบให้ติดตัวสวมเลยอะค่ะ ไม่ต้องมาผูกอย่างเงี้ยค่ะ เกะกะแล้วก็ไม่เรียบร้อยแล้ว เวลานั้นเด็กมัดไม่เป็นนะคะ มัดไม่แน่นเสื้อหลุดเวลาเขาซ้อมหรือว่าฝึกอะค่ะ เทควันโดอะ ดูนะคะว่าช่างซ่าจะทำยังไงนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ช่างซ่าก็จะวัดจากนี่มาดิ่งลงมานะคะ ตัวนี้ช่างซ่าวัดแล้วอยู่ที่13นิ้วนะคะ ตรงปลายคอมาถึงจุดนี้นะคะ ทีนี้ช่างซ่าก็จะมาทำเหมือนกันนะคะเนี่ยช่างซ่ามาร์กไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ได้13นะคะ13เท่ากันนะคะเนี่ยช่างซ่าจุดไว้อยู่ เสร็จแล้วเราก็เย็บติดนะคะ เย็บติด เนี่ยค่ะ ลงมาไม่ต้องเอาสายนั่นออกให้ผู้ปกครองนะคะ เนี่ยค่ะ เอาสายออกเย็บติดเลยนะคะ เย็บติด เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะคะเนี่ยตัวนี้นะคะ ตัวโลโก้เนี้ยค่ะ ให้ออกมาปิดรอยเหมือนรอยเหมือนตัวนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เรา adapt ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าคุณแม่ผู้ปกครองอยากได้สไตล์นี้ใช่ไหมคะ เราก็วัด เอาระดับเดียวกันนะคะ ให้เท่ากันนะคะ อันเนี้ยลงมา13ก็13นะคะ แล้วเอาตัวเนี้ยมาทำเป็นรอยแยกตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โลโก้ตรงเนี้ยนะคะ แต่เสื้อตัวนี้เอาตัวนี้ลงมานะคะ มาปิดช่องนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เย็บชายให้เท่ากันนะคะ เทควันโดตัวนี้ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะปึ๊บนี่ ให้เส้นมาอยู่ เสมอกันนะคะ lifestyle by somsa มาแชร์ไอเดียนะคะ แก้เสื้อเทควันโดให้เด็กๆนะคะ เข็มหมุดปักไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่างซ่าจะยังไม่ทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างซ่าโชว์นะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๊บนี่เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาสายนี้ทิ้งนะคะ เย็บปิดเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เย็บปิดไปเลยนะคะ เย็บปิดไปเลยให้เนียนๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาปิดช่องให้ได้13นิ้วที่เราวัดตัวแบบอะให้เหมือนเขาอะค่ะ DIY อะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะให้ปิดช่องนี้ไว้นะคะ เห็นไหมเราก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างซ่าจะแก้เสื้อทรงนี้ให้ลูกค้านะคะ สไตล์หนึ่ง และวิธีแทรกอีกนะคะ ชุดเดรสคุณผู้หญิงเราอวบอะค่ะอวบแล้วทีนี้ ใส่ไม่ได้เลยซื้อมานะคะ เขาก็จะมีคล้ายๆกับตัดความยาวนะคะออกเพราะว่ายาวมากตัดความยาว เสร็จแล้วเราก็วัดหุ่นนี่คือวิธีการแทรกนะคะผ้าของเขานะคะ original ของเขานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเห็นรอยไหมคะมันผ้าสีเดียวกันเนาะ เพราะว่าเอาชายของเขาขึ้นมาอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมลงมานะคะนี่คือการแทรกของช่างซ่านะคะ สามเหลี่ยมลงมากี่นิ้วนะคะอันนี้คือเขาอ้วนมากแต่เขาแอปมาแล้วเขาเห็นหุ่นมันสวย อันนี้ช่วงรอยต่อนะคะช่วงรอยต่อเห็นไหมคะมันสีเนียนเหมือนกันเลย เนี่ยค่ะขยายเท่ากันอันนี้จะเป็นตัวอันนี้ลงมานะคะเพราะว่าสะโพกได้เอวมันบานแล้วไงคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็รอยต่อรอยต่อมาดูว่าแขนของลูกค้าตึงหรือเปล่านะคะ ก็ลงมาที่ราวแขนด้วยนะคะเนี่ยเสมอลงมาอย่างนี้ค่ะ คือหุ่นอ้วนนะคะเนี่ยลงมาแทรกเป็นตัววีลงมานะคะ ก็จะเป็นรอยต่อนะคะ เห็นไหมคะค่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้คือออกเยอะนะคะข้างละ2 นิ้วครึ่งเลยเนี่ยค่ะ นี่คือการต่อแทรกผ้าชุดเดรสของสาวอวบนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะอันนี้คือแทรกแบบนี้นะคะ อันนี้คือให้สังเกตนะคะเนี่ยค่ะแทรกอันนี้ข้างล่างแทรกเป็นตัว V นะคะ แล้วก็ส่วนตัวส่วนแขนนะคะ ให้เท่ากันแล้วก็ขึ้นมาค่ะ ถ้าแขนไม่เยอะก็แหลมๆขึ้นมานะคะเอาเท่าจำนวนที่เราดูหุ่นลูกค้าตามหุ่นลูกค้านะคะไม่ใช่ว่าข้างล่าง ข้างล่าง5นิ้วข้างแขนก็5นิ้วไม่ใช่นะคะ บางคนมันแขนของเขาแค่ติดนิดเดียวมันไม่ได้เยอะจะไป5นิ้วนะคะ บางทีหนึ่งหน้าอกทำไมข้างล่างถึงเยอะเหรอคะหนึ่งหน้าอกสองหน้าท้องอะไรเงี้ยค่ะ คนอ้วนจะมีปัญหาแบบนั้นนะคะ แต่แขนเขาอะถ้ามันดูแล้วว่ามันตึงไม่เยอะอะไรเราก็ทำแหลมๆขึ้นไปอะค่ะ อันนี้คือเทคนิควิธีคิดของการแก้ไขตามหุ่นลูกค้านั่นแหละค่ะ เราก็จะมีมาตรฐานตามหุ่นลูกค้านะคะ คือสมมุติว่าเอ้าทำไม5นิ้วไม่5นิ้วขึ้นไปอะค่ะ ก็ดูตามส่วนค่ะ ส่วนไหนเขาเว้าเขาโค้งก็ ทำผ้าตามที่เขาเว้าเขาโค้งไปอะค่ะ อันนี้คือข้อคิดวิธีขยายผ้านะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ